ช่วงนี้เนี่ยกรอินกับการดื่มชาระหว่างอ่านหนังสือนะคะ อย่างชาอูหลงของชาตรานกยูงเขาไม่ปรุงแต่งเลย แล้วก็เป็นรสชาติที่ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะ จาก Channel Page กรอลอตนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือแล้วได้ชาอุ่นๆเนี่ยมาจิบด้วยก็จะดีไม่น้อยเลยนะคะ วันนี้เนี่ยกรก็จะจิบชาไปด้วย แล้วก็เล่าหนังสือให้ทุกคนฟังไปด้วยนะคะ กับชาอูหลงของชาตรานกยูงค่ะ How to get people to do stuff นะคะ ในชื่อภาษาไทยคือเคล็ดลับจิตวิทยาไม่ต้องพูดมากคนก็อยากทำให้คุณนะคะ เป็นไงคะ ชื่อภาษาไทยเนาะน่าอ่านมากเลย โดยนักเขียนคือซูซาน เอ็ม วาย เชงนะคะ โดยสำนักพิมพ์ วี Learn ค่ะ ผู้แปลคือคุณเชิญพรคงมาแล้วก็คุณพรเลิศอิดนะคะ เล่มนี้มีจำนวนหน้าที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด หน้าค่ะทุกคนค่ะ เขาก็จะพูดถึงแรงขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดอย่างด้วยกันที่จะนำมาไว้ใช้จูงใจคนนะคะ คุณซูซานผู้เขียนเนี่ยเขาก็เกริ่นนำแต่แรกนะคะว่าพลังอำนาจในการจูงใจคนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดึงให้เขามาทำในสิ่งที่เราต้องการได้เสียทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่การสะกดจิตค่ะ แต่อย่างน้อยเราสามารถที่จะโน้มน้าวหรือว่ากระตุ้นจิตใจของเขานะคะ ให้เขาทำในสิ่งที่ดีตามคำแนะนำของเรานั้นก็เพื่อตัวเขาเองค่ะ เราเข้าสู่แรงขับเคลื่อนที่หนึ่งเลยนะคะ คือความต้องการเป็นส่วนหนึ่งค่ะตามธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ก็คือเราเนี่ยต้องการที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถกระตุ้นให้ผู้คนทำงานร่วมกันเป็นทีม แล้วทำให้เขามีความต้องการที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในแรงจูงใจที่เขาอยากจะทำค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็เสนอแนะทริคบางอย่างเล็กๆนะคะ อย่างเช่น ให้เราเนี่ยใช้คำนามแทนคำกริยาค่ะ อย่างเช่นว่าถ้ากรบอกว่ากรเนี่ยอ่านหนังสือนะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้เป็นประโยคที่ฟังดูมีพลังมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ฉันเป็นนักอ่านหนังสือ พอฟังดูแล้วประโยคหลังเนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นอัตลักษณ์มากกว่า แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในสังคมนักอ่านหนังสือนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็เสนอแนะค่ะว่าเวลาที่เราเนี่ยต้องการจะสร้างแรงจูงใจให้กับผู้คนนะคะ เราเนี่ยอาจจะเลือกใช้คนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะ แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ก็จะมีลักษณะความเป็นผู้นำอยู่เล็กๆเหมือนกันแล้วผู้คนเนี่ยก็อยากจะทำตามคนที่เป็นผู้นำค่ะ อย่างต่อมาคือเราสามารถที่จะใช้วิธีสร้างหนี้บุญคุณได้นะคะ แต่ไม่ใช่หนี้บุญคุณแบบนั้นค่ะ แต่เขาหมายถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนกัน การให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆแก่ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเราเนี่ยสนับสนุนอยู่ด้านหลังเขาอยู่ไกลๆนะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังเสนอแนะวิธีการทำให้คนเนี่ยไว้ใจคุณด้วยค่ะ อันที่จริงขั้นแรกเลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องแสดงความไว้ใจเขาก่อนนะคะ สมมติว่ามีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ปกติเนี่ยเราเป็นคนทำอยู่แล้วนะคะ เราก็แสดงความไว้ใจเขาค่ะ ไว้ใจให้เขาทำสิ่งนั้น แล้วก็ห้ามไปตรวจสอบเขาด้วยเด็ดขาดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีงานอะไรสำคัญสำคัญก็เสนอให้เขาเนี่ยเป็นคน present งานสำคัญนั้นค่ะ ส่วนประเด็นสำคัญมากที่หนังสือจะพูดถึงบ่อยมากๆเลยก็คือการทำให้สมองของผู้พูดและผู้ฟังนั้นเชื่อมโยงสอดคล้องกันนะคะ เขาบอกว่าเวลาติดต่อใครหรือว่าทำอะไรเนี่ยเป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงข้อความค่ะ ให้มีการส่งเสียงได้ยินเสียงถึงกัน โทรคุยกันก็ยังดี หรือว่าดีที่สุดเลยคือการเห็นหน้าค่าตากันค่ะ เพราะว่าการอ่านแค่ข้อความไม่ได้ยินเสียง ไม่มีน้ำเสียงอยู่ในนั้น เราประเมินถึงภาษากายนั้นๆไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็หนึ่งในแรงจูงใจของผู้คนคือผู้คนเนี่ยย่อมจะทำตามผู้นำของเขานะคะ วิธีการแสดงความเป็นผู้นำแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่นว่าถ้าเวลายืนเนี่ยก็ให้ยืนเต็มสองเท้า หรือว่านั่งก็นั่งเต็มเก้าอี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายืนย่ำเท้าบ่อย ดูล็อกแรกหรือว่าถอนหายใจบ่อยเนี่ยก็จะแสดงออกรู้เลยนะคะว่าเราเนี่ยกำลังประหม่าอยู่ นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถใช้มือช่วยพูดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้มือเลยเนี่ยมันแสดงว่าเราเนี่ยไม่สนใจ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้นำได้ในเวลาไม่กี่วินาทีก็คือ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าในห้องประชุมนั้น หรือว่าใครสักคนเนี่ยถามคำถามหรือขอข้อเสนอแนะอะไรบางอย่างขึ้นมาคนที่เป็นคนพูดก่อนเนี่ยจะเป็นผู้นำในบทสนทนานั้นนะคะ ส่วนแรงขับเคลื่อนที่สองก็คือเรื่องนิสัยนะคะ ซึ่งกรพบว่าใน part นี้เนี่ยเขาจะพูดถึงหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกับ Atomic Habits มากๆเลยนะคะ ซึ่งกรขอสรุปใน part นี้ออกมาในสองประโยคค่ะ คือการจะทำกิจกรรมอะไรให้มันต่อเนื่องกันไปเนี่ยเราอาจจะยากนะคะ ถ้าเกิดจะสร้างนิสัยอะไรใหม่ให้กับคนคนนั้นขึ้นมา แต่มันจะง่ายขึ้นมากถ้าเกิดว่าเราจูงใจให้เขาเนี่ยทำนิสัยใหม่ซึ่งมันสอดคล้องหรือว่าผูกกันกับนิสัยเดิมที่เขามีอยู่แล้ว ก็จะเกิดการเชื่อมโยงนิสัยขึ้นใหม่ แล้วก็เขาจะสามารถทำเป็นวงจรต่อเนื่องกันไปได้ค่ะ ส่วนในแรงขับเคลื่อนที่สามนะคะ เขาว่าแรงขับเคลื่อนของพลังเรื่องราวเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ เขาว่าถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถที่จะใช้พลังของเรื่องราวนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของคนคนนั้นได้ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของตัวเองไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ ข้อเสนอแนะบางอย่างนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะใช้เรื่องราวเนี่ยมาแทนที่ข้อเท็จจริงบางอย่างที่มันอาจจะดูน่าเบื่อนะคะ อย่างเช่นว่าจากการสำรวจลูกค้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พบว่าการดื่มชาทำให้พวกเขาเนี่ยมีสมองที่ปลอดโปร่งมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราลองใส่เรื่องราวลงไปดูนะคะ เช่น คุณนกยูงจากจังหวัดสมุทรสาครได้แบ่งปันเรื่องราวการดื่มชาอูหลงตรานกยูงของเธอเป็นประจำ เธอบอกว่าการดื่มชาอูหลงช่วยให้เธอมีสมองที่ปลอดโปร่งมากขึ้น พอมีเรื่องราวหรือว่ามีผู้คนเข้ามาแล้วเรื่องราวนั้นก็ดูจะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ในอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลยุทธ์การสร้างรอยร้าวนะคะ โดยพลังของเรื่องราวนี้เองค่ะ ลองฟังดูนะคะ นี่เป็นประสบการณ์ของผู้เขียนคุณซูซานไวเชงค่ะ เธอเล่าว่าจริงๆแล้วจะว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็เป็นสาวก Windows ด้วย เธอเนี่ยไม่ได้เป็นสาวก Apple เลย แล้วก็ค่อนข้างจะ anti Apple อยู่นิดๆค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ลูกๆของเธอก็เสนอแนะว่านี่แม่ แม่น่าจะลองใช้ iPod ดูนะ แน่นอนแล้วว่าสาวก Windows อย่างเธอไม่สนใจ iPod หรอกค่ะ เธอก็เลยไปซื้อ เอ็ม พี สาม มา แต่เธอก็พบว่าพอซื้อ เอ็ม พี สาม มาแล้วเนี่ย เครื่องมันก็ใหญ่เทอะทะแล้วก็ปุ่มกดเยอะแยะเลย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกค่ะ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจซื้อ iPod มาจนได้นะคะ การซื้อ iPod ในครั้งนี้เนี่ยก็รู้สึกขัดแย้งอยู่นิดๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับภาพลักษณ์การเป็นสาวก Windows ของเธอตั้งแต่แรก เธอก็รู้สึกว่าภาพลักษณ์นี้เนี่ยเริ่มมีรอยร้าวแล้วขึ้นมานิดนึงนะคะ หลังจากใช้ iPod ไปสักระยะหนึ่งเธอเริ่มรัก iPod ค่ะตอนนี้ภาพลักษณ์ของเธอเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ไม่กี่ปีต่อมาคอม Windows ของเธอนั้นพังนะคะ แน่นอนเธอก็เลยซื้อ MacBook ค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานผลิตภัณฑ์ในบ้านของเธอเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ของ Apple จนหมดเลย ไม่ว่า Apple เนี่ยตั้งใจที่จะใช้กลยุทธ์การสร้างรอยร้าวขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ก็นั่นล่ะค่ะ มันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดแรงจูงใจใหม่ๆขึ้นได้ นอกจากนี้นะคะ เวลาผู้คนเนี่ยเขาใช้บริการอะไรของเราหรือว่าเขาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรของเราเนี่ยก็แนะนำเขาหน่อยค่ะ อยากให้เขาเนี่ยช่วยเขียนรีวิวหรือว่าโพสต์เกี่ยวกับสินค้าของเรานะคะ สิ่งที่ผู้คนเขาได้เขียนลงไปสู่สาธารณชนเนี่ย มันเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามีเราฝังอยู่ในใจเขาลึกขึ้นค่ะ ส่วนในแรงขับเคลื่อนที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องรางวัลและการลงโทษค่ะ รางวัลในที่นี้เนี่ยผู้เขียนเขาอยากจะชี้ว่ามันเป็นเรื่องของการเสริมแรงมากกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเรื่องราวการทดลองเล็กๆนะคะ จากในหนังสือคือสมมติว่ามีบัตรกาแฟหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะให้ลูกค้าสะสมสแตมป์สิบดวงเพื่อแลกกาแฟฟรีหนึ่งแก้วนะคะ เขาแบ่งคนออกมาเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม A และ B กลุ่ม A เนี่ยก็คือเป็นกระดาษใบว่างเปล่าเลยนะคะ รอสแตมป์สิบดวง ส่วนกลุ่ม B เนี่ยตัวใบสะสมเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ช่อง แต่มี สอง ช่องไว้แล้วนะคะ ที่เขาสแตมป์ไว้ให้แล้ว จริงๆเนี่ยทั้งกลุ่ม A และ B ก็คือเหมือนกันตรงที่มีอีก สิบ ช่องว่างๆใช่ไหมคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยได้รับกาแฟฟรีหนึ่งแก้ว แต่ผลลัพธ์นั้นแตกต่างกันเลยค่ะ เพราะว่าคนกลุ่ม B นะคะ ที่เขามีสแตมป์ไว้แล้ว สอง ดวงเนี่ย เขาไปถึงเป้าได้เร็วกว่าค่ะดังนั้นเราจะเห็นว่าพอผู้คนทำอะไรที่มันเข้าใกล้เป้าหมายมากๆแล้วนะคะ เขาก็จะยิ่งเร่งตัวเองให้เข้าใกล้เป้าหมายเหล่านั้นได้เร็วขึ้นอีกค่ะ แต่การเสริมแรงแบบนี้มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือมันไม่อาจทำให้เกิดความเสมอต้นเสมอปลายได้ การให้รางวัลเสริมแรงแบบนี้มันเหมาะกับการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างมากกว่าค่ะ แล้วเวลาเราจะให้รางวัลหรือว่าให้คำชมกับใครเนี่ยก็ควรที่จะให้เขาเลยทันที ไม่ควรที่จะปล่อยให้เวลามันผ่านไปแล้วแล้วค่อยมาพูดชมเขาหรือว่าไปบอกชมเขาลับหลังนะคะ แรงขับเคลื่อนที่ ห้า คือสัญชาตญาณนะคะ อันนี้เขาว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่แรงมากๆเลย ผู้คนจะขับเคลื่อนสัญชาตญาณตัวเองโดยใช้ความกลัว ความสนใจ แล้วก็ความจำนะคะ การดึงดูดความสนใจจากพวกเขาได้จะทำให้ความรู้สึกนั้นๆเนี่ยฝังแน่นอยู่ในตัวเขา ไม่ว่าความรู้สึกเหล่านั้นจะเป็นความรู้สึกกลัวหรือเบิกบานใจ ไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบนะคะ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้เขาเนี่ยมีความตื่นตัวสูงค่ะ และหนึ่งในแรงขับเคลื่อนนะคะ ที่ถูกนำมาใช้บ่อยก็คือพลังของการกลัวการสูญเสียค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะจูงใจหรือโน้มน้าวนะคะ ให้เขาตัดสินใจได้เร็วขึ้น เราต้องบอกเขาค่ะว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้ สิ่งที่เราเสนอเขาไปเนี่ยมีจำนวนจำกัดชิ้นนะ หรือว่าจำกัดที่นั่งนะคะ การสร้างเงื่อนไขบางอย่างแบบนี้ให้กับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเองเขาก็จะรู้สึกค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษนอกจากนี้นะคะ สัญชาตญาณลึกๆของคนเราเนี่ยคือเราต้องการที่จะเป็นคนควบคุมค่ะ การเสนอทางเลือกก็เป็นแบบนึง แต่เขาเสนอนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีทางเลือกน้อยเกินไปก็จะกดดันมาก แต่ถ้าทางเลือกนั้นเยอะเกินไป พวกเขาเนี่ยก็จะไม่ตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่าขาดแรงจูงใจไปซะอย่างนั้น ดังนั้นเวลาจะเสนอทางเลือกนะคะ ก็เสนอทางเลือกที่มันชัดเจนไปเลยคือประมาณ สองถึงสาม นะคะ แต่ให้ไม่เกินสี่ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อจะให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขามีอำนาจที่จะควบคุมการตัดสินใจบ้าง แรงขับเคลื่อนที่หกนะคะ คือความปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญค่ะ แรงขับเคลื่อนนี้นะคะ จะดีมากๆเลยถ้าเกิดว่ามันมาจากตัวคนคนนั้นเอง ในหนังสือเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมานะคะว่าเราเนี่ยควรจะให้เงินโบนัสเพิ่มไหมกับนักออกแบบที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการออกแบบนะคะ ก็ดูเหมือนว่าการใช้เงินเนี่ยก็จะเป็นสิ่งล่อใจแบบนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันขึ้นกับเงื่อนไขการวางเงินโบนัสนั้นค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะใช้เงินโบนัสเป็นสิ่งล่อใจนะคะ แต่หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือบอกกับนักออกแบบค่ะว่าสิ่งที่เขาทำคือใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการออกแบบนั้นมันมีความสำคัญกับงานของเขามากขนาดไหน การทำให้งานนั้นดูท้าทายจะทำให้ผู้คนเนี่ยปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญสิ่งนั้นมากขึ้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามันดูท้าทายมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้งานนั้นน่ะดูยากแล้วก็ดูไม่น่าเป็นไปได้ ผู้คนก็จะถอดใจกันไปก่อนค่ะ ส่วนในกลยุทธ์ที่เจ็ดนะคะ กลยุทธ์สุดท้ายก็คือการใช้ กลอุบายของสมองค่ะ ซึ่งใน part นี้เนี่ยก็จะมียกหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ของหนังสือ Thinking Fast and Slow ของ Daniel Kahneman เนี่ยเข้ามาพูดสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็จะเหมือนเป็นคนเอามาบอกอีกทีนึงค่ะว่าเราจะเอาเรื่องราวของ Thinking Fast and Slow เนี่ยมาใช้ยังไงนะคะ คือเอามาตบๆตีๆค่ะ ให้มันดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอาไปใช้จริงได้มากขึ้นนะคะ เขาก็จะมีพูดถึงเรื่องราวอย่างเช่นระบบหนึ่งแล้วก็ระบบสอง คือระบบหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่คิดเร็วอัตโนมัติเห็นอะไรก็ปุ๊บปั๊บตัดสินไปใช่ไหมคะส่วนระบบสองเนี่ยเป็นคนที่คิดช้า เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยออกมาทำงานเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็น ด้วยความคิดช้านี้เขาก็เลยจะถี่ถ้วนละเอียดแล้วก็พินิจพิเคราะห์นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่เราเนี่ยต้องการที่จะให้คนเนี่ยตอบสนองอะไรกับเราเนี่ยก็พยายามทำให้เรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ เขาไม่ต้องคิดเยอะนอกจากนี้หนังสือก็จะพูดถึงเรื่องของการปูความคิดนะคะ ทำยังไงให้คนตัดสินใจที่จะบริจาคโครงการของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้น แล้วก็ยังมีเรื่องนำเสนอการยึดติดค่าตัวเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ลองย้อนกลับไปฟัง อี พี หนังสือ Thinking Fast and Slow ได้ค่ะ นอกจากนี้กลอุบายของสมองอย่างหนึ่งคือทำให้เขาเห็นภาพนะคะ เวลาใช้คำอุปมานะคะ ก็จะเป็นเหมือนการกำหนดกรอบความคิดผู้คน ทำให้เขาจินตนาการออก แล้วก็เข้าถึงเรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อได้มากขึ้น อย่างเช่น ถ้าเจ็บปวดมากก็ฉันรู้สึกหัวใจสลาย หรือเวลานำเสนอข่าวบางอย่างนะคะ เราก็จะได้ยินบ่อยเลยว่าอาชญากรรมนั้นระบาดไปทั่วเมือง คือมันทำให้เราเห็นภาพค่ะว่าอาชญากรรมนั้นน่ะดูชุกชุมมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็พบว่าผู้คนเนี่ยให้คุณค่ากับประสบการณ์มากกว่าการซื้อสิ่งของมาใช้นะคะ ไม่ว่าสิ่งของนั้นหรือว่าบริการนั้นจะราคาสูงขนาดไหน แต่ถ้าเกิดผู้คนพบว่ามันคุ้มค่ากับประสบการณ์ที่เขาจะได้ เขาก็ยอมจ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ขายของหรือว่าเสนอบริการบางอย่างเนี่ยก็ต้องกลับมามองค่ะว่าตัวเราเนี่ยได้มอบประสบการณ์อะไรให้กับลูกค้านะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องกลอุบายของสมองก็คือการรับรู้ผ่านทางร่างกายภายนอกเนี่ยนะคะ มันส่งผลกระทบไปถึงจิตใจที่อยู่ข้างในด้วย อย่างเช่นว่านะคะ สมมติว่ามีการสัมภาษณ์งานนะคะ คนสามคนค่ะ แล้วกรรมการเนี่ยก็จะหยิบกระดาษเรซูเม่ของคนที่เข้าสัมภาษณ์มานะคะ ปรากฏว่าคนที่สามได้เตรียมกระดาษเรซูเม่ซึ่งเขาเอาไปหนีบกับกระดานที่รองกระดาษเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเรซูเม่ของเขาเนี่ยดูหนักขึ้นนะคะ เวลากรรมการหยิบกระดานเรซูเม่ของคนที่สามขึ้นมาดูก็จะรู้สึกว่าเออมันมีน้ำหนักเนาะ กรรมการเนี่ยก็จะรู้สึกว่าต้องโฟกัสกับเขาแล้วก็รู้สึกชัดเจนกับเขามากขึ้น รายละเอียดเล็กๆบางอย่างที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นแม้กระทั่งเนื้อวัสดุบางอย่าง สมมติว่าเก้าอี้ที่นั่งคุยกันนี้นะคะ เป็นวัสดุหยาบๆ ก็จะให้ความรู้สึกว่า บทสนทนานี้เนี่ยมันดูซับซ้อน หรือว่าถ้าเกิดจับแก้วน้ำอุ่นๆอยู่ในมือนะคะ ก็จะรู้สึกว่าบทสนทนานี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็เป็นมิตรมากกว่าจับแก้วน้ำแบบเย็นๆนะคะ ส่วนในช่วงท้ายเล่มหนังสือนะคะ เขาก็จะอธิบายให้ฟังค่ะว่าแรงจูงใจทั้ง เจ็ด ประการที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ในสถานการณ์ความเป็นจริงในโลกเป็นจริงเนี่ยจะใช้ยังไงนะคะ เขาก็จะมีตั้งแต่แบบ เอ่อทำให้คนบริจาคเงิน ทำให้คนเป็นผู้ริเริ่ม หรือว่าทำให้คนตกลงเข้าทำงานกับองค์กร ทำให้ลูกซ้อมดนตรีอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก่อนหยิบมาสถานการณ์หนึ่งนะคะ อาจจะเอาไปใช้ได้กับหลายๆคนนะคะ ก็คือสถานการณ์ทำให้เขาจ้างคุณเข้าทำงานค่ะ ผู้เขียนเขาก็แนะนำว่าตัวเขาเองอ่ะก็คงจะเลือกสามแรงขับเคลื่อนขึ้นมาใช้ค่ะ ก็คือเอ่อกลอุบายของสมอง สัญชาตญาณ แล้วก็ความรู้สึกต้องการเป็นหนึ่งเดียวกัน ในแรงขับเคลื่อนที่หนึ่งนะคะ คือการใช้กลอุบายของสมองเนี่ย คือเขาอยากจะให้เราเนี่ยใช้ประโยชน์ของการทำงานระบบหนึ่งขึ้นมาค่ะ อย่างที่รู้กันคือระบบหนึ่งของเราเนี่ยจะคิดเร็วแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะพรีเซนต์ตัวเองออกไปก็พยายามเล่าเรื่องราวของเราที่ง่ายๆ ฟังง่ายกระชับ ใช้ตัวหนังสือในกระดาษเรซูเม่ที่ตัวหนังสือใหญ่หน่อย แล้วก็พื้นหลังอาจจะสีเรียบหน่อยนะคะ เล่าเรื่องราวประวัติและประสบการณ์ของเราค่ะ ที่เชื่อมโยงกับงานที่เราจะเข้าไปทำ ถ้าเกิดว่าชื่อของเรานั้นยาวหรือว่าเรียกยากเกินไปนะคะ ก็หาชื่อหรือว่าพยางค์แทนคำชื่อของตัวเองค่ะส่วนข้อถัดมาต้องกาดอกจันเลยนะคะ คืออย่าสร้างความประหลาดใจให้กับกรรมการผู้สัมภาษณ์ของเราค่ะ เราอาจจะเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเล่าเรื่องราวที่ทำให้เขาประหลาดใจเนี่ย เราจะดูโดดเด่นขึ้นนะคะ แต่ผู้เขียนเนี่ยเขาก็แนะนำว่ามันเป็นหนึ่งในวิธีที่ปลุกระบบสองของกรรมการขึ้นมาค่ะ คือเขาจะพินิจพิเคราะห์เราเยอะขึ้นนานขึ้น แล้วก็วิเคราะห์ตัวเรามากขึ้นค่ะว่าทำไมเหตุการณ์จึงเป็นแบบนั้นเราเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็อย่าลืมค่ะทุกคนนั้นจะจำเรื่องราวเหล่านั้นได้ในตอนต้นเรื่องแล้วก็ท้ายเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นกับการสัมภาษณ์ก็เช่นเดียวกัน สร้างความประทับใจแรกให้เขา แล้วก็จบการสัมภาษณ์แบบสวยๆนะคะ แรงขับเคลื่อนที่สองที่เขานำมาใช้ก็คือสัญชาตญาณนะคะ ก็คือสร้างความรู้สึกกลัวการสูญเสียให้เขาค่ะ คือบอกเขาไปเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนหายากตรงไหน เรามีประสบการณ์อะไรที่น้อยคนจะทำได้ แจ้งให้เขารู้ ทำให้เขากลัวที่จะสูญเสียเราไปและสุดท้ายแรงขับเคลื่อนที่สามที่จะมาใช้ในสถานการณ์นี้ก็คือการสร้างความต้องการเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นไปได้สัมภาษณ์แบบเห็นตัวต่อตัวกัน หรือว่าทางเสียงก็ได้ แต่ว่าอย่าสัมภาษณ์ด้วยการส่งข้อมูลเปล่าๆผ่านทางอีเมล อย่างที่สองคือสร้างสัมพันธ์ระหว่างกันค่ะ พยายามลองคิดดูว่าในระหว่างบทสนทนาของเราทั้งคู่นั้น จะมีเรื่องอะไรที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็ทำให้เราสองคนนั้นยิ้มแล้วก็หัวเราะไปพร้อมๆกันได้แสดงความเป็นผู้นำ เช่น ถ้าเกิดถามคำถามอะไรเนี่ย ก็อย่าคิดนาน แล้วก็เริ่มต้นที่จะเป็นคนพูดก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าผูกขาดการสนทนานั้นนะคะ และอย่างสุดท้ายคือใส่ใจในภาษากายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้น้ำเสียง ท่าทางบุคลิก หรือว่าแม้กระทั่งการลงพื้นที่นะคะ ไปสำรวจดูก่อนค่ะว่าคนที่นั่นน่ะเขาแต่งตัวกันประมาณไหนบุคลิกเป็นอย่างไรทางการมากน้อยแค่ไหนนะคะ จะทำให้เราเนี่ยดูกลมกลืนกับที่นั่นมากขึ้นค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับ อี พี นี้หนังสือ How to Get People to Do Stuff นะคะ เคล็ดลับจิตวิทยาไม่ต้องพูดมากคนก็อยากทำให้คุณโดยซูซาน เอ็ม ไวเชง สำนักพิมพ์วีเลิร์นในช่วงท้ายๆเล่มเนี่ยเขาก็จะพูดถึงกลยุทธ์ทั้งหมดที่ในหนังสือได้ว่ามานะคะ มีทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กลยุทธ์กันเลยทีเดียวค่ะทุกคน อากาศช่วงปลายปีแบบนี้เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพห่มผ้าหนาๆก่อนนอน แล้วก็ถ้าเกิดจิบชาอุ่นๆแบบนี้ตอนอ่านหนังสือก็มีความสุขดีไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของชาตรานกยูงนะคะ ก่อนก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ตรงด้านล่างแล้วนะคะทุกคนสามารถติดตามกรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางนี้ YouTube Channel กรอลอตค่ะ หรือว่าจะไปพูดคุยกันนะคะ เพื่อดูอ่านโค้ดหรือว่าติดตามกันนะคะ บนหน้าเพจ Facebook กรอลอตสะกดเหมือนกันเลย หรือว่าอยากจะไปฟังพอดแคสต์ก็ได้นะคะ กรลงพอดแคสต์ไว้ย้อนหลัง สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ